One, two, three.
สลามอะลัยกุมขอความสันติความสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับกับผมนายมหายุดินดอละนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านชุมชนบ้านเกี๊ยะหมู่หกตำบลบือมังอำเภอรามังจังหวัดยะลา สภาพทั่วไปข้อมูลทั่วไปชุมชนบ้านเกี๊ยะเป็นหนึ่งในตำบลบือมังประกอบด้วยประชากรแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนสองร้อยสิบสามครัวเรือนโดยสัดส่วนชายหญิงประมาณ ห้าสิบต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อที่ทั้งหมดชุมชนบ้านเกี๊ยะนี่ประมาณอยู่ สามพัน กว่าไร่ ในพื้นที่ สามพัน กว่าไร่แบ่งเป็นพื้นที่เกษตร สองพัน ไร่ เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยและก็เป็นพื้นที่ป่าไม้อีกพันไร่อาชีพของคนในชุมชนโดยส่วนใหญ่ เป็นเกษตรกรประกอบด้วยยางพาราเป็นอาชีพหลักกรีดยางนะครับมีพื้นที่ยางพาราประมาณแปดร้อยกว่าไร่นาข้าวเจ็ดสิบกว่าไร่แล้วก็ไม้ผลเกือบเจ็ดร้อยไร่และที่เหลือเป็นผักและพื้นที่อื่นๆนะครับและมีแหล่งท่องเที่ยวสองแหล่งด้วยกันประกอบด้วยน้ำตกตะวันราชมีน้ำตกชะมงคลนะครับการส่งเสริมอาชีพในชุมชนบ้านเกี๊ยะมีการจัดตั้งกลุ่มประกอบด้วยกลุ่มยางพารา กลุ่มทุเรียนคุณภาพกลุ่มลองกองคุณภาพกลุ่มผักปลอดภัยกลุ่มชนโรงกลุ่มกล้วยหอมทองกลุ่มสตรีกลุ่มโรงเรียนชาวนากลุ่มเลี้ยงเป็ดและกลุ่มเยาวชนรักสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์ในชุมชน มีน้ำผึ้งชันโรงสบู่ชันโรงพิมเสนเค้กกล้วยหอมทองและขนมพื้นบ้านภายใต้แบรนด์บุเกะบูแมหรือ บี เอ็ม เทือกเขาบือมัง ชุมชนได้นำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตและในการขับเคลื่อนงานชุมชนโดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและก็ผู้นำศาสนากลุ่มสตรีกลุ่มเยาวชนและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนบ้านเกี๊ยะภายใต้ชุมชนจากการตนเอง
Rasa sayang, hey rasa sayang, sayang, hey, hey lihat nona jauh, rasa sayang, sayang.
Jalan-jalan di K L C C, kota metropolis tumpuan utama.
Lihat menara berkembar tertinggi, ikonik terkenal di mata dunia.
Rasa sayang, hey rasa sayang, sayang, hey,
hey lihat nona jauh, rasa sayang, sayang.